ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสรุปไทม์ไลน์ของจังหวัดสุโขทัยกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสรุปประจำวันนะครับวันนี้นะครับ19 กรกฎาคมนะครับ เวลาอัปเดตประมาณ 16 นาฬิกานะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับมีผู้ป่วยนะครับเกิดขึ้นนะครับ65 รายเลยนะครับ วันนี้นะครับมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่ม65 รายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอำเภอไหนบ้างนะครับแต่ผมจะไม่ระบุชัดถึงตำบลนะครับว่าจะมีตำบลไหนบ้าง อันนี้เราจะดูที่อำเภอนะครับวันนี้มีทั้งหมดเป็นรายที่828นะครับผมถึง892นะครับ โอ้โหวันนี้มีมาขึ้น65รายนะครับผม จะประกอบไปด้วยนะครับผมอำเภอเมืองนะครับ2รายนะครับอันนี้ผมจะมาสรุปแบบย่อๆเลยเนาะ เป็นอำเภอเมืองนะครับ2ราย แล้วก็มีอำเภอบ้านด่านนะครับทั้งหมด16รายนะครับที่ติดเชื้อขึ้นมานะครับ แล้วก็อำเภอคีรีมาศนะครับทั้งหมด4รายแล้วก็อำเภอกงนะครับที่ผมอยู่นะครับ7รายนะครับผม แล้วก็มีอำเภอศรีสัตว์นะครับ1รายนะครับผมแล้วก็อำเภอศรีสำโรงนี่ครับอันนี้ตัวท็อปเลยครับผมทั้งหมด22รายนะครับผม แล้วก็เป็นอำเภอสวรรคโลก1รายแล้วก็อำเภอศรีนคร5รายนะครับผม แล้วก็อำเภอทุ่งเสลี่ยมอีก7รายนะครับผมวันนี้นะครับ เป็นวันที่สรุปวันที่19กรกฎาคมนะครับเวลาอัปเดตประมาณ 16 นาฬิกานะครับผม ผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ65รายนะครับที่เกิดขึ้นมาแต่ละวันนะครับ ยังคงที่ 50-60 รายทุกวันเลยนะครับผม แล้วก็มีผู้ป่วยนะครับติดเชื้อนะครับที่ติดเชื้อทั้งหมดใน65รายนะครับติดเชื้อภายในจังหวัดนะครับ17รายนะครับ แล้วก็ติดเชื้อแล้วขอกลับมารักษาเนี่ยคือ29รายนะครับผม แล้วก็พบเชื้อหลังจากกลับจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ พวกต่างจังหวัดต่างๆนะครับทั้งหมด19รายนะครับผม ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะครับ892รายนะครับผม แล้วก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปด้วยนะครับวันนี้ เสียชีวิตไป1รายนะครับ คือน่าเศร้ามากเลย เสียชีวิตไป1รายนะครับ ไม่น่ามีเกิดขึ้นนะเสียชีวิต1รายเนี่ย โอ้ เสียชีวิตไป1ราย อันนี้รายนี้ก็รักษาตัวมานานนะครับผมที่เสียชีวิต1รายเนี่ยรักษาตัวนานอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้คือวันที่20นะครับ เวลา 16 นาฬิกานะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เขาจะมีออกมาแถลงการนะครับสาธารณสุขของจังหวัดสุโขทัยนะครับ จะมีไลฟ์สดแสดงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ได้วันนี้ด้วยนะครับ ผมจะช่วยแชร์ให้เขาด้วยเนาะ 16 นาฬิกานะครับวันนี้ของวันนี้นะครับ 16 นาฬิกาของวันที่ 20 คือวันนี้เลย ทางแถลงการจังหวัดสุโขทัยเกี่ยวกับโควิดนะครับโควิด-19 เขาจะมาแถลงการนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต1รายนะครับเนี่ย คือแบบ ของเราพื้นที่เสี่ยงคือว่าเยอะมากนะครับเนี่ย แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย จะมาแค่แถลงการคร่าวๆนี้แค่นี้พอครับ ก็เลยอยากให้พี่ๆน้องๆครับช่วยกันป้องกันนะครับวันนี้จะมาอัปเดตอย่างเดียวว่าสถานการณ์ยังไงผมก็จะไม่อ่านทุกคนละ จะสรุปไปย่ออย่างนี้เอาแทนนะครับ แต่ถามว่าพื้นที่ไหนมีเยอะบ้างนะครับวันนี้ผมจะบอกว่า อำเภอศรีสัตว์นะครับมีทั้งหมด69 62รายนะครับผม ศรีสัตว์62รายนะครับ แล้วก็มีอำเภอ ศรีนคร45รายนะครับอำเภอศรีนคร45ราย ทั้งหมดผู้ป่วยสะสมนะครับทุ่งเสลี่ยมนะครับ50รายนะครับ แล้วก็สวรรคโลก69รายนะครับศรีสำโรงนี่ครับท็อปนะครับ140รายนะครับผม แล้วก็บ้านด่านลันหอยนะครับ85รายครับผม มีอำเภอเมืองนะครับ ท็อปกว่าศรีสำโรงอีกอำเภอเมืองนะครับ226รายนะครับ กงไกรลาศ81รายนะครับผม และคีรีมาศนะครับ134รายครับผม ก็เลยอยากให้แบบพี่ๆน้องๆนะครับแต่ละพื้นที่นะครับ ช่วยป้องกันกันตัวเองด้วยนะครับพยายามออกไปไหนใส่แมสกันด้วยนะครับอันนี้ผมก็อยู่ในห้องนะผมเลยไม่ได้ใส่แมส แต่ อันนี้ผมจะมาพูดด้วยว่า ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลกันบ้างเฉพาะที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลสุโขทัยนะครับมี95รายนะครับผม แล้วก็มีโรงพยาบาลศรีสังวรนะครับอีก45รายนะครับโรงพยาบาลคีรีมาศอีก17รายโรงพยาบาลบ้านด่านนนหอยนะครับ มีทั้งหมด17รายครับผม และโรงพยาบาลสวรรคโลกมี27รายครับผมและโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยนะครับอีก21รายนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม16ราย โรงพยาบาลกงกราชที่ผมอยู่นะยังไม่มีนะครับผู้ป่วยเข้ามาตอนนี้นะครับกลายเป็น0รายโรงพยาบาลศรีนคร28รายนะครับผม อันนี้ก็เป็นอัปเดตสำหรับวันที่19กรกฎาคม64นะครับผมเวลาอัปเดต16นาฬิกานะครับแต่วันนี้ผมวันที่20เนาะเมื่อวานติดธุระเลยไม่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันนะครับผมยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับอัปเดตของจังหวัดสุโขทัยนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเลยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ